안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER Monster Babe และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Chiquita กับ Pharita นั่นเองนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์ที่ประเทศไทย ยอดทวิตของ Chiquita นั้นเนี่ยเกือบทะลุหลักแสนแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 77,000 กว่าๆและของ Pharita เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 59,000 นะครับพูดถึงเรื่องของการเดินทางจากเกาหลีใต้ไปที่ญี่ปุ่นในวันนี้ แล้วก็ลุคสวยๆของทั้งสองคนเลยนะครับเด็กไทยสร้างเรื่องในวงการแฟชั่นเกาหลีมากๆ Chiquita เนี่ยมีความแบบว่าป๊อปสตาร์อินเตอร์เลยมีความใส่แว่นกันแดดแว่นดำนะครับผมสีน้ำตาลมินิสเกิร์ตดูโตเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะครับถ้าไม่บอกไม่รู้ว่าเป็นมักเน่ของวงเพราะว่าความ fierce ความเท่ความแบบสู้กล้องของ Chiquita เนี่ยก็คือเลิศมากๆบอกเลยว่าเป็นมักเน่ที่เลิศสุดๆไปเลยนะครับ Pharita เองเนี่ยก็ใช่ย่อยแต่งตัวน้อยๆแต่ว่าความสวยของ Pharita ก็คือออร่าประกายวิ่งวับวิ่งวับหลายๆคนบอกว่า Pharita เนี่ยเหมือนหนีออกจากวังไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนอีกแล้วตอนได้เดบิวต์ก็บอกว่าหนีจากวังมาเดบิวต์ครั้งนี้ก็หนีจากวังไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนไปอีกเสื้อดำกางเกงยีนธรรมดาแต่ว่าออร่าของความเป็นเจ้าหญิงแพรนั้นเปล่งประกายวิบวับซะเหลือเกินจะเป็นกล้องที่ถ่าย close up แค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะลดความสวยของ Pharita ได้เลยแค่แบบว่าช็อตสยายผมเอาผมทัดหูแค่นี้ก็คือแบบ killing หัวใจแฟนคลับได้ง่ายๆติดเทรนด์ Twitter หรือว่าติดเทรนด์ X ขึ้นมานะครับนอกจากแฟนๆจะมาอวยพรแล้วก็รอส่งไปญี่ปุ่นกันแล้วเนี่ยที่เหลือก็เป็นความสวยล้วนๆเลยที่พูดถึงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพคลิปวิดีโอเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้แฟนๆนั้นใจละลายได้ง่ายๆ Pharita ก็คือเจ้าหญิงหนีวังไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนและ Chiquita ก็คือสาว fierce อินเตอร์คนหนึ่งที่ inner และก็ความปังนั้นยิ่งกว่ามักเน่วันนี้ใครหวีด Pharita กับ Chiquita ไปเกิน10รอบแล้วบ้างคอมเมนต์มาบอกบางคนทะลุ100ไปแล้วยังไม่หยุดหวีดเลยในตอนนี้นะครับปิดติดตามเพิ่มเติมกันได้ที่แฮชแท็กของ BABYMONSTER หรือว่าจะเป็นแฮชแท็กเดียวของทั้งสองคนก็ได้เด็กไทยของเราสร้างเรื่องแบบปังๆเลยเพียงแค่บินจากเกาหลีไปญี่ปุ่นเท่านั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Pharita กับ Chiquita ที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องของเรากันด้วยนะครับอันยอง